และนี่ก็คือกับข้าวกับป๋านะครับ ตี้อ้ายติ๊กสั่งมานะครับ ขออนุญาตหีบนะครับ ลำ อันนี้ก็ลำ สวัสดีครับ อ้ายติ๊กปาไปกิ๋นครับ วันนี้อยู่ตี้อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่นะครับ และต๋อนนี้อยู่ตี้ครัวยายทอง แก๋งหม้อดินกิ๋นลำนะครับ เฮาจะมากิ๋นกับข้าวเมืองแล้วก็อาหารฝรั่งเหียหน่อยนึ่ง ไปเลยครับ ครัวยายทองแก๋งหม้อดินกิ๋นลำ อยู่ตี้อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ครับ ถ้าขับรถจากตั๋วเมืองเจียงใหม่ไปตางถนนเจียงใหม่ลำปาง เมื่อถึงแยกโฮงเฮียนช่องฟ้าซินเซิง ก็หื้อเลี้ยวซ้าย แล้วขับไปแหมประมาณ 400 เมตร หื้อเลี้ยวซ้ายแหมรอบ เข้าไปตางซอยวัดนันทาราม ร้านจะอยู่ห่างจากวัดประมาณ 300 เมตรครับ ร้านเปิด 10 โมงเกิ่งถึง 3 ทุ่ม ปิดทุกวันอังคารนะครับ จะมาต๋อนเมื่อคืนหรือต๋อนเมื่อวัน บรรยากาศเปิ้นก็ตึงดีแต๊ๆ เลยนะครับ กับร้านอาหารบรรยากาศติดน้ำ ลมเย็นสุยๆ มีหลายโซนหื้อนั่ง เลือกได้ต๋ามชอบเลยครับ ร้านเปิ้นตกแต่งได้น่าฮักขนาดเลย สัมผัสถึงกลิ่นอายล้านนานะครับ มีตี้หื้อได้ถ่ายฮูปงามๆ นักเลยนะครับ ตึงงามตึงแปลกต๋า สายถ่ายฮูปเช็คอินนี่ก็ห้ามพลาดกั๋นเลยครับ โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้วกับข้าวตี้เฮาสั่งไปหลายอย่าง บ่ฮู้ว่าจะกิ๋นเสี้ยงก่อ แต่งชุดเมืองรอเลยเนี่ย มากิ๋นกับข้าวเมืองกำกิ๋นเมืองครับ แล้วก็มีอาหารฝรั่งเหียหน่อยนึ่งนะครับ อันนี้เป๋นข้าวแคบ อันนี้คือเฮาบ่ได้สั่งนะครับ โอ้ บ่ได้สั่งอยู่นี่ได้ใดนะครับ โอ้ เปิ้นแถม <laughs> อันนี้นะครับ ได้กู้โต๊ะนะครับ อันนี้ออเดิร์ฟเมืองนะครับ ก็จะมีอันแก๋งฮังเลเนาะนะครับ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่มนะครับ แล้วก็มีผักกับต่างๆ นะครับ แก๋งฮังเลนะครับ มาจิมผ่อนะครับ ลำ อุ๊ยทองเนาะ ยายทองนะครับ เป๋นคนแก๋งนะครับ <laughs> ลำนะครับ น้ำพริกอ่องนะครับ น้ำพริกอ่องนี่ก็คืออย่างนึ่งตี้เป๋นเอกลักษณ์ของคนเมืองนะครับ เวลาคนต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ เปิ้นนึกถึงอาหารเมืองก็จะเนี่ย น้ำพริกอ่องนี่คืออย่างนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลำ เปิ้นมีผักกับหื้อเฮาหรอ ลำดี ลำดี น้ำพริกหนุ่ม แน่ อันนี้ก็เป๋นน้ำพริกแหมอย่างนึ่ง เวลามาตังเหนือนะครับ <laughs> นอกจากน้ำพริกอ่องก็จะมีน้ำพริกหนุ่มเนี่ยนะครับ เป๋นอาหารตี้ขึ้นจื้อ ลำ เฮาต้องกิ๋นกู้กับอันนี้นะครับ ไส้อั่วตี้นี่คือเปิ้นทำเองนะครับ บ่ได้ซื้อในกาดมา ลำแหมแบบนึ่งตี้บ่เหมือนในกาด ในกาดมันจะแบบ มันจะมัน มันจะนักครับ แต่นี้แบบจิ๊นแต๊ๆ แล้วบ่มัน ลำครับ ลำ อันนี้ก็คือไข่ป๋าม แล้วก็ใส่ไข่มดส้มนะครับ แก๋งผักหวานใส่ไข่มดส้ม เมนูนี่คือเด็ดแต๊ๆ ขออนุญาตหีบนะครับ ลำ อันนี้ก็ลำ อันนี้คือคั่วโฮะครับ แม่นแล้วครับทุกคน อันนี้ก็ลำ นี่ก็คือแก๋งแคกบนะครับ ขอเอาตี๋นอันกบขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือขากบเนาะ โอ้ย ลำ ก็ลำ น้ำใบเตย <laughs> ชื่นใจ อ่ะ เดี๋ยวไปลองกิ๋นอาหารฝรั่งนะครับ ตะกี้กิ๋นอาหารกับข้าวกำกิ๋นเมืองไปเรียบร้อยนะครับ กำกิ๋นตี้เฮาถนัดนะครับ เดี๋ยวไปตางฝั่งของอันฝรั่งหน่อยนึ่งนะครับ อันนี้เป๋นสปาเกตตี้ไส้อั่วครับ และก็นี่จะเป๋นสเต็กนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นอันสลัดเนาะ อันนี้ครับเอาไว้กิ๋นปิดท้าย ไส้อั่ว เข้ากั๋นดีๆ อาหารฝรั่งกับอาหารเมือง นี่คือสเต็กนะครับ สเต็กหมูนะครับ สเต็กหมูนี่ อันนี้ก็คือน่ากิ๋น น่ากิ๋นนะครับ เฮาจิ้มกับอันเปิ้นฮ้องว่าหยังก่อเนี่ย น้ำสเต็กอีก <laughs> อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกั๋นนะ จิ้มไปครบกู้อย่างละนะครับ มันตึงลำกู้อย่างแต๊เนี่ยนะครับ ตึงอาหารเมือง ตึงอาหารฝรั่งนะครับ อันนี้คือแค่ส่วนนึ่งนะครับ ตี้เปิ้นมีขายตี้นี่นะครับ ตี้แต๊แล้วเนี่ยนะครับ เปิ้นมีนักเหลือนี่นะครับ เมนู โอ้ย เปอะเลอะนะครับ บ่ฮู้ว่าจะสั่งอะหยังดีนะครับ มันนักเกินนะครับ ถ้าสั่งมาเสี้ยงก็คือกิ๋นบ่เสี้ยงนะครับ ใผอยากจะกิ๋นหยังแหมก็มาได้เน่อนะครับ ตี้ครัวยายทองนะครับ อยู่ตี้สารภีเจียงใหม่เนี่ยครับ ใก้ๆ กับวัดนันทารามเน่อ อิ่มแต๊อิ่มว่านะครับ กับข้าวเปิ้นลำนะครับ อ้ายติ๊กปาไปกิ๋นวันนี้ปามากิ๋นกำกิ๋นเมืองนะครับ แล้วก็มีกับข้าวฝรั่งตวยหน่อยนึ่งนะครับ ตี้ครัวยายทองนะครับ แก๋งหม้อดินกิ๋นลำนะครับ อยู่ตี้อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่นี่บ่ดายเน่อนะครับ เปิงอกเปิงใจ๋คลิปนี้ บ่ได้ลืมกดไลก์กดแชร์ติ๊กตวยนะครับ แล้วก็ปิ๊กมาปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า มาผ่อกั๋นว่าอ้ายติ๊กจะปาไปกิ๋นตี้ไหน วันนี้ไปแล้วเน่อ สวัสดีครับ